ครับผมกิตจากเพจ KitToys นะครับ วันนี้มารีวิวสินค้านะครับ JA888 นะครับ เปลี่ยนกล่องใหม่เป็นกล่องเล็กนะครับ ตอนแรกเป็นรหัสS65 นะครับ วันนี้มีสีขาวกับสีแดงนะครับ ราคา ปกติอยู่ที่ 1,290 บาทนะครับ แต่ตอนนี้เหลือเพียง 890 บาทนะครับ 890 บาท เก็บตังค์ได้นะครับ เก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับแล้วสินค้ารับประกันทุกชิ้นนะครับ มีแล้วก็เป็นลายใหม่ด้วยนะครับ เป็นลายใหม่ด้วย กล้องดูนะฮะ มีกล้องนะครับ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เอาไว้ให้เด็กหัดบินได้นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตนะครับ ทดสอบประสิทธิภาพในการบินมันดูนะครับ แล้วก็พร้อมกับใช้กล้องผ่านมือถือได้เลยนะครับ ผ่านระบบ Wi-Fi มือถือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับ อย่างก่อนอื่นเลยเปิดโดรนนะครับ ถ้าเราไม่มีพื้นเรียบอย่างนี้นะฮะ วันนี้เรามารีวิวกันที่โคราชนะครับ เราไม่มีพื้นเรียบอย่างนี้ แนะนำให้เอากล่องนะครับ หรือเอาอะไรมาวางไว้ให้พื้นเรียบๆก่อนนะครับ แล้วเราก็เปิดโดรนนะครับ เปิดโดรนเสร็จนะครับ หันกล้องหน้ากล้องออกนะครับ วางในพื้นเรียบอย่าลืมนะครับ ดันคันเร่งฝั่งซ้ายนะครับ ดันขึ้นให้สุด ดันลงให้สุดนะครับ แล้วก็ กางออกนะครับ เสียงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ นี่คือการ calibrate นะครับ จับคู่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อกล้องนะครับ วิธีการเชื่อมต่อกล้องก็คือโหลดแอปมาแล้ว เดี๋ยวจะบอกในรายละเอียดอีกทีนะครับ ว่าแอปอะไรนะครับ ให้เปิด Wi-Fi นะครับ โดรนจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมานะครับ เป็นชื่อรหัสนี้นะครับ กล้องเห็นไหม มันเชื่อมต่อแล้วนะครับ มันเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อย นะครับ ให้กลับไปที่หน้าแอปของมันนะครับ ชื่อ FYD-UAV นะครับ กล้องมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ให้เราทำมันบังคับในมือถือก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้ใช้มือใหม่นะครับ ให้ใช้รีโมทอย่างเดียวก่อนนะครับ ให้เราทำการปิดนะครับคำว่า on ตรงนี้นะครับ ให้เป็น off นะครับ เพื่อเราจะดูกล้องได้เห็นไหมครับ กล้องเห็นไหม เห็นนะครับ มาเอามาบินกันเลยนะครับ อันนี้ตอนนี้มีลมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น speed 3ไม่ได้นะครับ ปุ่มนี้ขึ้นอัตโนมัติสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็กดลงอัตโนมัตินะครับ แต่นี่ผมเล่นไปแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นด้วยอัตโนมัตินะครับ ดันขึ้นอีกทีหนึ่งเครื่องยนต์สตาร์ทนะครับ ไปแล้วนะครับ นิ่งเลยนะฮะ นิ่งเลยนะครับ นี่นะฮะกล้องดูนะครับ บังคับมือเดียวเองนะครับ เห็นภาพชัดแจ๋วเลยนะครับ เราบันทึกวิดีโอก็ได้นะครับ บันทึกรูปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมบันทึกรูปก่อนนะครับถ่ายรูปไว้ เรียบร้อย นะครับโอ้ไปไกลมากเลยนะครับ กล้องเห็นไหม เดี๋ยวดึงกลับมาหน่อยฮะกล้องไม่เห็น นะครับ แนะนำมือใหม่นะครับให้เปลี่ยนเกียร์รอไว้นะครับเวลามีลมนะครับ ทางที่ดีเล่นในเวลาครั้งแรกนะครับควรจะไม่มีลมนะครับ ดูนะครับโอ้โหไปไกลเลยนะฮะ เล่นง่ายนะครับนี่ เล่นง่ายนะครับตีลังกาได้นะครับแต่เราติดกล้องไม่ควรจะตีลังกานะครับอันนี้แนะนำนะครับเป็นทริคส่วนตัวนะครับไม่ดีนะครับ ถ้าเราเก็บภาพมุมสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียกลงจอดนะครับ กดปุ่มเดียวปุ่มนี้เลยนะฮะกดแล้วนะฮะ โดรนก็จะค่อยลดตัวลงมานะครับ แล้วเราก็หาพื้นที่ให้เขาจอดนะครับ หรือว่าเราจะลดคันเร่งลงมาอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เล่นง่ายนะครับเล่นสนุกด้วยราคาแค่890 บาทนะครับค่าส่งแบบเก็บเงินปลายทางนะครับเหมารวมเลยนะครับ990 บาทเท่านั้นนะครับไม่ต้องจ่ายเพิ่มแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วนะครับ นี่นะครับเห็นไหม เดี๋ยวลงจอดที่มือนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับสนใจก็ทักมาติดต่อมานะครับทักแชทมาถามได้นะครับมีอะไหล่รองรับนะครับมีรับประกันสินค้านะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับซ่อมฟรีนะครับ ยกเว้นถ้ามีอะไหล่ที่ต้องเปลี่ยนนะครับ <coughs> ก็เสียแต่ค่าอะไหล่เท่านั้นนะครับ กับค่าส่งกลับเท่านั้นนะครับ สนใจก็ทักกันมาได้นะครับขอบคุณครับ